กบ เราให้บุญเด้อ <coughs> บุญญาบารมีที่เราสร้าง ทั้งหลาย เราให้เด้อกบ ใช้ให้บ่อย แล้วจะดี ทุกคนที่ยินดีในบุญ ทั้งผีทั้งเรียกว่าเปรตนี่แหละ ทั้งเปรตทั้งเทพ ทั้งมนุษย์ เรียกชื่อย่อยก็ยักษ์คนธรรพ์กุมภัณฑ์นาค รากษส เทพ พรหม มาร รายละเอียด เงือก นาค นาคเลื้อยๆ ก็ให้ได้รับบุญกันทุกคน เมื่อยินดีในบุญ ได้บุญแน่ และมันไม่ได้น้อย มันได้บุญไว้ใช้เป็นกับกับ ฉะนั้นยินดีเถอะกับบุญ ยินดีหนึ่งครั้งนี่ได้เป็นหลายร้อยกัป บางคนยินดีหนึ่งครั้งด้วยใจที่ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วย ได้เป็น 30,000 กัปเลยนะบุญนะ ไม่ใช่เล่นนะ คือประกอบด้วยกาย โอ้ยินดีในบุญอย่างเงี้ย แล้วพูดออกทางวาจา ประกอบกันทางใจได้ 10,000 กัป ทางวาจาได้อีก 10,000 กัป ทางกายนอบน้อมยินดีด้วยกาย ได้อีก 10,000 กัป รวมเป็น 30,000 กัป อันนี้เคยเล่าให้ฟังนานแล้วอาจจะลืมๆไปบางคน ฉะนั้นถ้ายินดีในบุญ โดยที่เราไม่คาอะไร ก็ยินดีแบบสาธุยินดีในบุญที่ท่านพ่อท่านปู่ท่านอาจารย์ ได้ทำได้สร้างมาและได้ให้คนชื่อโน้นชื่อนี้ และกล่าวด้วยวาจา มันจะเป็นอานุภาพได้ทางใจนั้น 10,000 กัป อานุภาพที่ได้จากวาจา 10,000 กัป อานุภาพที่ได้จากกายนอบน้อม 10,000 กัป แต่ถ้าโอ้ยินดีในบุญเด้อ ที่ปู่ได้ทำบุญที่อาจารย์ได้ทำบุญแต่มือทำธุรกิจอื่น ก็จะได้ 20,000 กัประหว่างใจกับวาจา ส่วนกายไม่ได้นอบน้อมด้วย ไม่ได้ทางกาย ฉะนั้นถ้าอยากได้ครบก็นอบน้อมและเอ่ยวาจาและใจนะมันระลึกอยู่แล้วว่าดี เอาเตือนง่ายๆ ได้เคล็ดลับอันพิเศษด้วย โอเค เอาบุญเด้อกบ